เมื่อสูงค่ะ เมื่อสูงพี่น้องไว้ก็เขาต้องหมดตั้งเสียงค่ะเนาะ พาดีมาสับเรื่องนี้ ลอกลายรายงานตัวรายงานตัวเก้าสิบวันออนไลน์ เจอเจอตื้อ Passport กันนั่นฮะเนาะ แต่ทางกวยในมือถือเจ้าเก่าในพวงเจ้าเก่าไว้ฮะนะ เอาค่ะ ก่อนเฮาเด็กด้วยคลิปวิดีโอในก็อย่าไปลืมติดตามที่ช่อง YouTube ในกันในคำคันนะนะครับเด็กเข้ามาในช่อง YouTube แล้วก็เตรียมค้นหา P S A I H E A I N ค้นหา นะครับแล้วก็ พอว่าหันจือตีกันในขึ้นมาก็เด็กว่าติดตามในคณะเด็กตามบันดีหิงลำลำใน ปากอะไรค่ะฝากถึงกูก็ก็ให้กดติดตามมาสิกำค่ะ กำในเฮาค่ะดิมาซับเรื่องนี้ล็อกไลน์ตาตีเจอตื้อไร แอปรายงานตัวในออนไลน์ในคณะ แต่มีไว้โหลดไลมีไว้สามเมลค่ะ สามเมลสามขั้นตอนค่ะนะ อ่าอันที่หนึ่งในโหลดไลอีโหลดไลมีอีเมล อีเมลในจะเป็น Gmail ก็ได้ Hotmail ก็ได้ค่ะนะ สั่งว่าบ่มีในก็เขาจะได้สมัครนั้นนะนะที่สองในจะได้มีแอป แอปตาดีรายงานตัวในฮะนะ Immigration e-Service ในฮะนะ Immigration e-Service ในฮะนะ บัตรสองหนึ่งบัตรสามเนี่ยเขาโหลมี username username แต่เขาเจอ ตือในแอป Immigration e-Service ในฮะนะที่เป็น ที่เป็นสามมันในค่ะอันเขาโหลดมีไว้ได้ที่เป็นสามเมลนะครับ อ่าสามเมลในบ่เฮา บ่เฮาขาดอะไรสักอย่างหนึ่งก็อำจักอะไรครับเทียบแต่ที่รายงานตัวนะ สามเมลในเขาต้องหลมี ตั้งสามเมลค่ะนะเอาค่ะข้ามที่มาซับเรื่องนี้โหยไว้ค่ะเนาะ อ่านัมบัตหนึ่งโหลดอะไรมีอีเมล Gmail ก็อะไร Hotmail ก็อะไรว่านะพอพี่น้องเขามีกันเย้า ป่องเจอกันเย้าอ่าป่องเจอเรื่องอีเมลเจ้าเก่าและหมายรับเจ้าเก่าเย้าหนึ่งก็อ่าคำกับตัวคักที่สอนสองละอยู่ค่ะเดี๋ยวมาซับเรื่องนี้ชื่ออันไปหู้อันไปหมออันอันไปเขาจะอีเมลนั่นขนาดเนาะ อ่าซับเรื่องนี้ก็ว่าแล้วก็สอนไลน์เปิด ใช้ Gmail Hotmail ได้ข่าวเดี๋ยวซับเรื่องนี้ว่าคดีเพราะว่ากำลังนำเจอ Facebook เจอ YouTube อย่างเช่นนี้ก็เขาได้เจอ Gmail กันทั้งนั้นค่ะเนาะข่าวเดี๋ยวมาซับเรื่องกว่า ล็อกไลน์เปิดใช้ Account Gmail ในค่ะนะนำบัตรนึงในค่ะนะ ทุกอย่างค่ะให้เรานั่งมือถือนั่งฟงน้องมอดค่ะไหลเขานั่งคอมค่ะ เอาค่ะสั่งว่าพี่น้องเขาเข้ามาแล้วก็เข้ามาด้วยร่วมกันค่ะเอาดังสุดเขาติไลเข้ากว่าที่แอป Play Store ในขณะเอาค่ะเหมือนจะเขาติโหลดแอปติโหลดเกมติโหลดอะไรต่างๆในขณะ นะครับพอมาถึงนั้นก็เต็กดีอีเมลเก่าๆนี่ฮะนะ อ่าที่ในช่องคนหาที่เจงทั้งส่งฝั่งขวามือนี่ค่ะเพราะว่า พี่น้องคำไปเปิดเจ้าในก็เต็มไปมีอีเมลไว้ค่ะ ในได้ขอเบอร์ค้าเปิดเจ้าแล้วก็ค้าก็มีไว้แต่ว่าค้าเด็กขึ้น ในไลน์สมัครไลน์เฮ็ดสร้างกว่าทางอันนึงนะคะนะ ว่าเฮามาเต็กกันในกำนึงก็ นะคะเพิ่มบัญชีอื่นนะคะนะ มาเต็กเขาดีหมายอะป้องหมายล้อนะคะนะ นะคะ พอว่ามาถึงกันแล้วก็เต็กที่ Google นะคะ สังว่าพี่น้องเขาไปไล่เปิดเจอไว้ อีเมลนะเครื่องเฮาไหนในเตมาเตมาที่นั้นในตั้งครับสังว่าเต็กเข้าใน Google ไปสโตร์ค่ะนะ สั่งว่าอันไหนอีเมลและโทรศัพท์ในอันไหนอันไหนตาเฮามีไว้ค่ะเนี่ย สั่งว่าเฮาแบบมีในก็เต็กในที่เจง ตั้งแต่ภายซ้ายนะคะสร้างบัญชีนะคะนะภาษาไทยนะเพราะเป็นอังกฤษก็พอพี่น้องมือถือพี่น้องเขาเป็นอังกฤษก็ ที่มีตัวดีอยู่นะคะละมันตีอยู่เดี๋ยวเหมือนกันนะครับอันนั้นเครื่องค้าเจ้าภาษาไทยกับนันค้าเดี๋ยวซับเรื่องนี้ภาษาอังกฤษพอมาถึงที่ไหนก็เรียกว่าสำหรับส่วน สำหรับตัวเองนะคะนะ นะครับพอเรียกเขากันแล้วก็นะคะนะ ทีนั้นนะเขาเด็กใครเป็น เขาเด็กใครเสือจื้อเขาเป็น ภาษาไทยก็ไรป้อมนั้นก็ ภาษาอังกฤษก็ไรนะคะเนาะ อ่าอยู่ที่เขาหมอนั่นหันเนาะอยู่ที่เขาถนัดแต่ว่าค้าได้ค้าได้ ใส่กว่าภาษาอังกฤษ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันดีเขาก็อยู่เมืองเหรอให้เปิดบัญชีเนี่ยก็มันก็ดีละ แล้วก็เพราะว่ากบเมืองเขาก็อยู่แมนที่เมืองที่อันไม่ใช่ปลอดไทยนั่นหันเนาะมันดีมันดีหยาบจังนั้นนี่ ถ้าถ้าใส่ชื่อเขาเป็นภาษาไทยแต่ก็ไรก็ยังเก่าแต่ว่าอันง่ายเงียบที่สุดได้อัน มาตรฐานสากลได้ถ้าเจออังกฤษได้ดีนะ อันนั้นได้เป็น ตั้งหันถึงสุนโตคาอันนั้นแหละ นะครับเพราะนั้นก็เขาก็มาใส่ชื่อ ชื่อเขาในคาเดใส่ว่า P S A I ในขณะนามสกุลเหมือนจะเขาใครใส่ชื่อเขาใครใส่ชื่อว่าพี่ใจเฮงเนี่ยก็คาดในล็อกชื่อนั่นใครใส่ว่าพี่ชายเนี่ยก็ เฮงในคาเด็กขึ้นขึ้นใส่ในล็อกนามสกุลนั่นหันนะ X E A I N นะครับนะ อ๋อสั่งว่า อันอันนั้นอันนั้นเดี๋ยวเป็นชื่อเขาค่ะเนี่ย สั่งว่าใส่อ่าจังแล้วก็เต็กกว่าที่ถัดไปในทางค่ะ นะคะ อ่าที่นั่นนะเขาเดี๋ยวได้ใส่ปัน วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเลยเขาเดี๋ยวได้ รัดนี่ว่าเขาเป็นผู้จ้าผู้ยิ่งเนี่ยค่ะนะ เขาเดี๋ยวใส่ว่า วันที่ห้า เดินที่กรกฎาเนี่ยฮะนะ ปี เฮง เก้าปาก แปดสิบเจ็ดนั่นแหละนะ เฮงกระบอกไปสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ในเพชร อ่าคาได้เลือกชายในขณะตะคานะ พอพี่น้องเขาเป็นผู้หญิงก็ ขึ้นเลือกว่าเป็นผู้หญิงนะคะนะเอาค่ะสั่งว่าเสนอล็อกในเต็มกุล็อกในก็เต็ก ซ้ำๆก็ได้นะคะถัดไปในทางกำลังค่ะ มันตีให้เขาเลือกว่า อ่าที่มีอยู่ สองซื้อนั้นที่มีปันมาไว้คาได้เอา P Sai Hein แอท จีเมล ดอท คอม ในก็ได้อำนั้นเฮง P Sai แอท จีเมล ดอท คอม ในก็ได้พอสองในคำไปเกี่ยวคัดติ๊กกันแต่เนี่ยก็คาใครระบุก้อยค่ะคาใครขึ้นเตรียมสื่อ เอ่อแทงอ่าคาใครวันไหนเนี่ยก็ไล่ทางหาแต่ว่าอันนี้คาเกี่ยวคาได้เลือกอันนังสูงนะฮะนะพอเลือกก็ได้เลยจิ้มมันซ้ำๆเนี่ย นะครับ P Sai Hein แอท จีเมล ดอท คอม นะฮะนะ พอว่าเลือกปันพอพี่น้องคำไปเจียกเนี่ยก็เลือกกันก็ได้ในขณะนั้นแต่มีแต่มีสำหรับเขาเออวันนี้เขาใครเขาเขาใครใส่ชื่อเขาชื่ออีเมลว่าเออเนี่ย อันนั้นได้ได้ลำลองคณะตาเดเขา username อีเมลอันว่า address นั่นนั่นจะเป็นตีแน่ฮะ อันนั้นเขาจะเลยเขาจะเลยต้องว่าดีๆฮะในกันนั้นเนี่ย กำนันตัวข้าวขาข้าวได้ขาเกี่ยวอันนี้ ขาได้เลือกอันนังสูงใน P Sai Hein แอท จีเมล ดอท คอม นะฮะนะ อ๋อค่ะสังวัดเขาเลือกยอดจนนะก็เต็กติดเต็มในทางการถัดไปในทางอันหนึ่งค่ะ กำใน ล็อกตั้งสูงนั้นเขาได้ใส่เอ่อรหัสผ่าน หมายลับนั่นน่ะเนาะหมายลับล็อกใต้ก็ใส่หมายลับสองอันใน เขาได้ใส่หมายลับเหมือนกัน ถ้าได้ใส่หมายลับมากกว่า อันนั้นได้อืมอืม มันมันจำเป็นว่าได้ใส่เหมือนค่านะเขาเกี่ยวซึ่งเขาใครใส่อันที่เขาติดต้องงานนั้นค่ะนะ เอาค่ะทั้งสูงเนี่ยใส่วันไหนเนี่ยอย่าไปอย่าไปกปีทั้งสูงเนี่ยมาแค่ตั้งแต่เนี่ยนะพอวางพิษในปอก็ผมมือป้องเป็นจุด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 ที่ไหนไปว่าเขาก็ปีมาวางในสั่งวางพิษเนี่ยเขาเดี๋ยวเขาอะไรขึ้นอ่ะ เขาเตรียมใส่แทง เขาเตรียมเขาจะไหนฮะนะ เอ่อสั่งว่ามันพิษในก็สั่งว่าสองสองนะลิกสองแถวนั้นก็เหมือนกันมันเดี๋ยวไปไปไป รหัสผ่านนะหมายลับมันเดี๋ยวไปชุกนั่นขนาดนะ พอสั่งว่าก็ปีว่างในเหมือนจังว่าตั้งสูงเขาเตรียมอย่างเขาต้องหลีมันเหมือนเรื่องเขาเตรียมได้เขาเขาเข้าใจว่าเขาอ่อนในแต่ว่าเขามันก็เตียกพิษเป็นทางตูในเพราะฉะนั้นเขาติดเขาอะไรขึ้นไหลสมัครยาวติดเขาอะไรขึ้นไหลฮะนะ นะครับอันนั้นอันนี้สั่งว่าเขาเคยตัวในเตียกที่หางมักตานะครับพอสมมติสมมติว่าบ่หางปีกไว้แก่นตาเนี่ยก็ดีหันเป็นจุดๆๆนะครับ สั่งว่าสองล็อกในยาวก็เตกกว่าดี ถัดไปในทางกำหนึ่งค่ะ นี่ค่ะนะ นะคะอันนี้มันเดี๋ยวใส่ เบอร์โทรนี่ค่ะเนาะเพราะว่าอยู่เมืองมันก็ให้เลือกเป็นพออยู่เมืองมันก็ให้เลือกเป็นเมืองมันพออยู่เมืองไทยก็ให้เลือกเป็นเมืองไทยในทางนั้นนะ อันนั้นเดี๋ยวมี เดี๋ยวมีจื่อเลย ตั้งหางอาลามไว้ค่ะ นะครับค่าสมัครเบอร์อินเทอร์เน็ตค่านั้นมันเป็นอันไหนเนี่ยก็มันก็ขึ้นว่าอ่า อีเมลในดีใจเวิร์ดในห้าเนี่ยเขาเนี่ยมันเอาขึ้นมาบันในเขาก็ว่า จังว่าห้ามไปใครเพราะว่าห้ามไปแค่เซิร์ฟเวอร์โทรเนี่ยเขาคามก็เลยครับ ค่ะนะ เอาห้ามแค่เซิร์ฟเวอร์โทรเขาเนี่ยเขาคามมาฮะในมันตีว่า เบอร์โทรห้ามต้องสาหาเนี่ยเขาคามมาเนี่ยจะเป็นบัญชีนะฮะนะ แล้วก็เต็กกว่าตี กลางใน แทงกำหนึ่ง เอาค่ะพอมาถึงกันนั้นแล้วก็เดินต้องมาต้องแต้มนี่ฮะนะ ฮัตเด็กกว่าที่ฉันยอมรับนั่นก็แล้วค่ะ เอาค่ะนะครับมันกำลังตึกเฮ็ดสร้างกว่านี่ เอาค่ะพอมาถึงที่ไหนก็เย้าตัวค่ะนะอีเมลเขา ในคณะจะเป็นตีสีเขียวเขียวไฟ ข้างๆไม้ในคณะเขาสมัครการสมัครอีเมล Gmail ขั้นตอนที่หนึ่งได้ยาวกว่าที่นี้ค่ะ ในคณะ ชื่ออีเมลเขาเป็นว่าพี่ใช้ แอท จีเมล ดอท คอม ในคณะ Hotmail ได้ค่าเต็มเนี้ยอ่าเพราะว่า ตาเขาเด ใจตื้อเนี่ยก็มันก็เดโลอีเมลหนึ่งอันในขณะเนาะ เอาค่ะกำในคักตอนที่สอง คักตอนที่สองในเขาโหลดเลยมีแอป Immigration e-Service นี่ค่ะเนาะ คักตอนที่สองก็เขาขึ้นมาเข้ามาใน Play Store นี่ค่ะนะ อันเมื่อกี้นี่ก็ค่ะที่เลยมาโหลดแอปนั่นนะครับ เต็กนะครับบอเต็กกันแล้วก็ในนั้นล็อกช่องค้นหาทั้งสูงนะครับนะ นะครับ แต้มว่า I M M M G R A T I O N E S E R V I C E นะนะ S ในทางตรงก็ได้ Immigration e-Service นี่ค่ะนะ อ่าพอแต้มอิดในก็ในนี่ก็ที่เป็นตั้งแต้มในขณะมันก็เดี๋ยวมาปอไว้แล้วค่ะ อ่าเพราะว่าแต้มย่อเนี่ยก็เต็กกว่าที่ ล็อกค้นหา นะครับที่เป็นอันดังสูงสุดในขณะ Immigration e-Service ในขณะ เต็กเข้ากว่าหนึ่งในกำหนึ่ง นะครับเขาก็เขาก็เดี๋ยวไลโหลดแอปตัวนี้มานะ เพราะว่าเต็กดาวน์โหลดอันไหนเนี่ยก็ มันเดดาวน์โหลดกว่าฝ่ายมันก็เยอะ อิดๆค่ะนะ เตเจียวเยาวนานยาวนั้นได้อยู่ที่แห้งอินเทอร์เน็ตพี่น้องเขาของมันค่ะเนาะเขาดาวน์โหลดยาวก่อนในค่ะนะหน้าตาแอปมันจะเป็นจังไงครับ หน้าตาแอปมันจะเป็นจังได๋ค่ะ Immigration is Swiss นี่ค่ะนะอ่าสังว่าเฮาละแอปเข้ามาในเครื่องฟองเฮามันจังไหนก็ขั้นตอนที่สองก็ยาวกว่าค่ะนะอ่าขั้นตอนที่สามในเฮาโหลดสั่ง username นั่นหั่นน่ะเนาะบัญชีเข้าใจค่ะเนาะอ่าเฮามีแอปไว้ซึ่งไหนก็มันเดมไปเข้าใจอะไรกำเดียวค่ะสั่งว่าเฮาไปมี username หั่นนะเอาค่ะถ้าได้สร้าง username ขั้นตอนที่สามนี่ก็เฮาก็มาเต็กเข้าที่แอปนั่นก็ค่ะนะคะถ้ามาเต็กเข้าที่แนวก็ในขณะอีเมลจะได้รหัสผ่านใช่ไหมอันนั้นอย่าไปกดเข้าค่ะอันนั้นไปใจค่ะให้มาเรียกว่าลงทะเบียนนะคะนะที่ตัวที่สีส้มๆนี่นะสีส้มหมกจอกนะฮะนะอ่าอันนี้ลืมรหัสผ่านนะเหมือนจังว่าเขายามเขาแอบว่าเขาลืมรหัสผ่านนะครับนะคะอันนี้อันนี้อันนั้นเป็นภาษาอังกฤษจะมีสองภาษาครับอ่าภาษาอังกฤษคำบอกคูเลยค่ะเด็กซับเรื่องนี่กว่าภาษาไทยนะคะนะเด็กดีลงทะเบียนนะคะนี่ค่ะเด็กดีลงทะเบียนในกำหนึ่งก็ติดแถวมานาในคณะเอ่อกำในทำตั้งสูงในจื่อสกุลนะคะนะจื่อสกุลนะครับใครใส่ก็ได้เอ่อเหมือนจังว่าอ่าเดี๋ยวมาล็อกที่สองดังอ่าจื่อค่าในที่เป็นว่า S A I J X E A I N ใจเฮงในคณะอ่ากำในจื่อสกุลนะข้าวเด็กขึ้นเสือว่า X E A I N ในคณะป้อมนั้นก็สังว่าห้ามแคสเซอร์ในก็เฮาเต็กที่คิดก็จังนั้นก็เลยค่ะจื่อสกุลเฮาในมันเฮาเต็กที่คิดก็จังนั้นก็เลยค่ะจื่อสกุลเฮาในมันมันมันลำลองมันเกี่ยวว่ามันลองใหญ่ก็มันก็ลองใหญ่ก็ค่ะนะเพราะสำหรับในอีเมลเนี่ยอ่ามันตีลำลองจะคือในค่าเดซับเรื่องนี้อิดออนแอดอันนั้นได้นอกนอกรายการค่ะเนาะเมื่อเขาก็ขึ้นเครื่องบินนั่นอ่ามันได้มีตาได้จ้องดกเครื่องบินค่ะนะมันได้ได้มีอีเมลจะไหนมาค่ะเฮาได้ใส่อีเมลก็ในจื่อที่จื่อสกุลในค่ะใส่ว่าว่า no surname เนี่ยนะมีมีนามสกุลค่ะนะ no surname ค่ะใส่ก็จะไหนนะอ่า no surname อันจะไหนแน่ตั้งตั้งพนักงานคนขายโตว่าอย่าไปสามารถจังนั้นนะว่าเพราะว่า no surname เนี่ยมันไปผ่านนะว่ามันจังจื้อเฮาสองตัวเนี่ยเฮาขึ้นใครขึ้นสลับกันเต็มก็ได้อ่าป้อมนั้นก็ใครใส่ปลายซื้อเฮาก็ได้จังนั้นก็ได้ค่ะนะว่าค่ะอันนี้ได้เป็นตั้งหูนอกนอกรายการอันนี้ค่ะเนาะมันได้ลำลองที่ปุ่นสั่งแล้วว่าอีเมลในลำลองลองอย่าเขาเขาก็ก็โมจะตื้อกันไว้เสียกำค่ะ อันนั้นได้ก็เปิดตาสมัคร จะแอปอันในสมัคร username ในคณะชื่อสกุลในทำใส่ก็เลยค่ะเขาเตรียมก็คิดในก็เลยค่ะ ซื้อร้องเหมือนจังซื้อร้องซื้อเรียนเขาเจนทันนะเหมือนจังครับจืนนะเขามีอย่างเขาใครใส่จืออย่างเจ้าในแทงในก็เลย ทันทันนะไปบนจังคาเด็ดใส่เห็นในก็เลยป้อมนั้นทำใครใส่ก็คิดกว่าจะในเขาเลย เอาค่ะพอสามล็อกในเขาเจ้าไหนก็กำในอันอันนี้ต้องใส่อย่างสักอย่างนะบ่ป้อห้ามใส่อย่างให้เมียวป้อห้ามเตรียมอย่างให้เมียวมันเต็มไปปันผ่านฮะต้องเตรียมกัน อ่าเพราะว่าห้ามใส่อย่างนั้นก็ต้องเตรียมคิดกันนะ กำในอันที่สี่ก็เพศเพศนะฮะนะ ผู้ชายเนี่ยผู้หญิงเนี่ยนะ นะคะสองอันนี้มันจะมีใครเลือกก็จิ้มก็ได้ให้มีใครเลือก ชาย กำในวันเดือนปีเกิด อ่าต้องตามในอีเมลเมื่อไกค่ะเนาะ เมื่อไกขาวใส่ไว้ ในคณะปอเต็กในก็จะมี อ่าเดี๋ยวใส่เพราะว่าวันที่ห้าเนี่ยเดี๋ยวใส่ศูนย์ห้าในคณะพี่น้องก็จำ ต้องดีเพราะเหมือนจังว่าผมเต็มสิบเนี่ยเดี๋ยวใส่ศูนย์บันตั้งนาง ศูนย์ห้ามันก็เนี่ยเจ็ดเดือนฮะนะกรกฎาก็ต้องใส่ว่าศูนย์เจ็ดในคณะเพราะใส่ว่า เพราะใส่ว่าห้าวันเจ็ดเดือนจะนั่นหลายครั้งได้เป็นห้าสิบเจ็ดนะฮะมันต้องใส่ศูนย์น้ำนาง อ่าเลขมันต้องมีแปดตัวทั้งหมดนะ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะครับนะ ค่ะ อ่าเพราะว่าวันเดือนปีเกิดเราเสือยก็ในก็ชันชาติในคณะ นะครับเขาต้องเตรียมว่า ในคณะเพราะเขาเตรียมว่าชันนะได้นั่นนั่นมีค่ะ เขาต้องเตรียมว่า เอ็ม วาย ในคณะเขาต้องเตรียมว่าเมียนมาชันชาตินี่ต้องต้องใช้ว่าเมียนมาในคณะอันนั้นจะว่าเคยเปลี่ยนมานให้ใส่กายจะนั้นจะครับบ่คำว่ามันทำใส่แมนเมลเนี่ยก็มันมันถูกต้องนั่นนะนะ ครับ เพราะว่าในย่านก็ดีว่าประเทศในนั้น เขาก็เลือกว่า เอ็ม วาย อันนี้แต่ Union of Myanmar เนี่ยอันนี้อันนี้ก็เปิดเขาดิจันในเมืองไทยเนี่ยก็เขาใส่ว่า Thailand เนี่ยเลยฮะนะ ที เอ็กซ์ The Kingdom of Thailand เนี่ยฮะนะ เขาเลือกอันนี้ก็เลยค่ะก็มาอีเมลอีเมลเขาเมืองไกลค่ะนะ อีเมล เตียนเมืองไกลเดียวสมัครไว้เมืองไกลค่ะนะนั่นค่ะนะจังไรเขาว่าคักตอนที่หนึ่งในมันต้องมีอีเมลเพราะว่าเขามีอีเมลอันนี้เขาเดิมจังเขาเดิมจังขึงกาเนาะฮะนะ นี่ค่ะนะ อีเมลนะฮะนะ อ่าอันนั้นก็ยืนยันอีเมลนั่นก็จะได้ใส่ขึ้นเหมือนทั้งสูงฮะนี่ค่ะนะ กำในรหัสผ่านและยืนยันรหัสผ่านทั้งสองล็อกนะฮะนะ อันนี้ทำจำเป็นต้องใส่ขึ้นรหัสผ่านอีเมลมาไกลก็เลยค่ะเขาเขาสมัครอ่าเขาใส่กว่าอันใหม่ก็เลยครับแต่ว่าเขาต้องต้องไว้นะ อ่ารหัสผ่านนะเพราะเขาต้องไว้ได้เหมือนไรค่ะเพราะเขาว่าเขาติดเตรียมก่อนจะถึงก็เขาต้องต้องไว้ครับนะครับนะ เอ่อสั่งว่าเฮาใส่รหัสผ่านยาวตัวกว่านั่นนั่นไปเหมือนขนาดตั้งสูงมีเว้นวรรค พอเว้นวรรคตั้งกลางมีให้ไหนเอานะครับมันต้องมันต้องตัวดีๆนะฮะนะเพราะว่ารหัสผ่านเหมือนกัน ในมันเด็กเขาเจ้ามันเต็มไปปันสมัครฮะโอเคนะครับนะ โอเคกำลังเอาขึ้นมาไล่ตัว ตั้งสูง นะครับมันเพราะว่ามันแมนกูลองมาจะได้ขึ้นมันแมนกูลองนะก็ เต็กกว่าที่ลงทะเบียนในคณะ เต็กตีตัวสอมๆลงทะเบียนในคำหนึ่งในคณะ นะครับสั่งว่าเขาเต็กลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวมี อ่านจะไหนขึ้นมาค่ะ ขอบคุณเราได้ทำการยืนยันการสมัครสมาชิกให้อีเมลของคุณระบุเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะนะ กรุณายืนยันบัญชีผู้ใช้ของคุณในวันนั้นนะเอาค่ะอันนี้ก็เขาก็เต็กว่าดีเรียบร้อยในกำหนึ่งครับ อ่าเต็กเข้ามาเข้ามาด้วยในอีเมลเขาขึ้นดังกำฮะเนาะใน Gmail นะอันเขาสมัครไว้เหมือนกันฮะนะ นี่ค่ะนะ ที่ในอีเมลเขาเนี่ยมันไปส่งข้อความ มาจากไหนครับเขาก็ตั้งนะครับตีล็อกตีตัวเล็กซ้อมๆนะครับนะซ้อมๆอันที่มีแบ็กกราวด์ สีฟ้านะฮะนะ Set your password and activate your account now นะครับนะเขาก็เต็กอยู่ในคำหนึ่งครับ เต็กบันเนื้อเนี่ยก็มันดิดดันเขานะบราวเซอร์นะฮะนะ นะครับสั่งว่าเขาสมัคร ยาวตัวเขาสมัครเรียบร้อยแล้วในขณะมันจะมีห่างกลางวันปืนแบ็กกราวด์ปังกลางวันนะฮะนะ You already activate account นะฮะนะอันนี้บอกว่า อ่ายาวอย่าเรียบร้อยฮะเขาเฮ็ด activate ปัน ใน ในบัญชี username ห้องยาวค่ะเอาค่ะสั่งว่ามาถึงขั้นตอนแนวก็ยาวค่ะขั้นตอนที่สาม อ่าขั้นตอนที่หนึ่งก็เฮายาวยาวขั้นตอนที่สองก็เฮายาวยาวขั้นตอนที่สามก็เฮายาวยาวนะฮะนะ เอาค่ะกำในเฮาเข้ามาเฮาติดเข้ามา อ่าสอนรายใจตื้อที่เป็นขั้นตอนที่สี่ค่ะนะ ขั้นตอนที่สี่ในข่าวเดี๋ยวมาซับเรื่องนี้นะคลิปสองค่ะนะเอาค่ะเฮาก็จิ้มโดยลายเขาเอ็นค่ะ เอาค่ะในเฮาก็ติเลยใส่อีเมลเข้าค่ะนะ อีเมล แล้วก็รหัสผ่านรหัสผ่านอันที่เขาสร้างไว้เมื่อกี้ค่ะ นี่ค่ะนะ อ่าสองสองว่าใส่อีเมลและรหัสผ่านเขา อ่าสองล็อกก็ในก็กำลังติ๊กเข้าก็ดีเข้าสู่ระบบนะครับ สั่งว่าสามคักตอนนะครับเฮาคามมาคักตอนอันละอันหนึ่งเนี่ยมันเต็มเข้าเลยค่ะเต็มเข้าเลยค่ะนะแอปนะค่ะนะเดี๋ยวมีแจ้งที่พักอาศัยเกินกว่าเก้าสิบวันต่อโมสิบเจ็ดนี่ค่ะนะอันนี้เขาต้องเขาต้องเต็กเข้ากับดินนะครับคำนั้นนี่ก็เขาก็ต้องเต็กดีหนังสูงนี่ค่ะแจ้งที่พักอาศัยเกินกว่าเก้าสิบวันนี่ค่ะนะ นะครับถ้าเตียกกันนั้นก็จะเป็นอังกฤษขึ้นมาสองแถวในก็ต้องสนใจนะมันจะมีข้อความมันข้อกำหนดกฎหมายนั่นเท่านั้นนะอ่าพอหมออ่านอังกฤษก็อ่านกว่าพอหมออ่านอังกฤษก็ขึ้นไปเป็นภาษาไทยอ่านกว่านะนะครับเต็กที่ซ้ำๆในทางกำหนึ่งมันจะมีอ่านข้อความนั้นจะมีสองสามนาฬิกานะอ๋อพอมาถึงเกณฑ์นั้นแล้วก็ในที่นั้นต้องต้องคิดปันนะฮะต้องคิดมันปันด้วยนะครับนะล็อกเต็มๆนะฮะนะเพราะว่าฮอตที่นั่นแล้วก็เต็กก็ accept นะครับนะเอาครับเพราะว่าฮอตมาถึงนานในนี่ก็เข้าแล้วค่ะอันนี้แต่ที่โหลดรายงานตัวข้อกวางนี่ฮะนะอันที่หนึ่งเนี่ยที่ได้กรอกหมายเลขหนังสือเดินทางนี่ฮะนะเขาได้ใส่หมายเลข Passport เท่ากันนี่ค่ะนี่ค่ะนะอ๋อใส่หมายเลข Passport ว่าที่ในคำนำหน้านี่ฮะนะอันนี้ต้องถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องเลือก เอ็ม อาร์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเลือก เอ็ม อาร์ เอส นะฮะนะเป็นผู้ชายเขาก็เลือกก็ เอ็ม อาร์ ในชื่อสกุลชื่อสกุลในอ่าห้ามต้องใส่อย่างฮะก็เพราะว่าคนมานั้นมันมีนามสกุลนั่นนะเนาะคนไทยมีนามสกุลเขาก็เต็มคิดว่าจะไหนก็แล้วครับกำในจื่อตัวเฮาเนี่ยก็อาจจะได้ใส่กำในจื่ออันนี้อันนี้ต้องต้องต้องให้มันแม่นขนาดต้องกู้เอาดีนา Passport เฮานะนะครับต้องเฮาต้องเตรียมให้เหมือนเหมือนแล้ว Passport เฮานะนะครับพอใส่จื่อเนี่ยก็จื่อร่องเนี่ยก็ห้ามต้องใส่ค่ะได้คิดกว่าจะไหนค่ะเพศแล้วก็ต้องต้องเรียกว่าเป็นคนจ้าเนี่ยนะสัญชาติเนี่ยนะสัญชาติเนี่ยต้องแต้มว่าเมียนมาเนี่ยนะว่าเป็นมานก็ว่าเป็นลาวก็แต้มว่าลาวเป็นเขมรก็แต้มเขมรก่อนนั้นนะเนาะนะครับกำในวันเดือนปีเกิดเนี่ยก็ต้องตามหน้า Passport เท่านั้นนะนะต้องตามหน้า Passport เขาทุกอย่างนะเพราะอ่าใส่ฉีโม่มากกว่าได้มันไรค่ะนะครับได้เป็นศูนย์ห้าอันอันนั้นมันต้องโลมันต้องโลเหมือนที่ในอีเมลที่เราสมัครเข้ามาอันต้องต้องตรงกับ Passport เท่านั้นนะแล้วก็สิบแปดในขณะนะข้อมูลการเดินทางในบัตรตมหกอันนี้อันนี้จะเป็นวา วาเรียนมีมาใน Passport เท่าหาอันนี้อันนี้สำคัญนะเขาต้องเข้ากับกู้เอาดีเลขตัวนั้นนะว่าอันที่มีมาใน Passport เท่ากำขาได้ขึ้นขึ้นลบมาให้ให้ในอันพี่น้องเขาเรียนรู้จักอันได้เป็นอันแล้วนี่นะนี่ค่ะนะว่าตมหกนี่ค่ะนะ ที เอ็ม หกนี่ค่ะนะนะคะเลขนั่นแต่มีอยู่เตอคิวเขาเต็มชุ่มเนี่ยในขณะเรียกอันที่เขาจะได้กรอกใส่เหมือนกันนั่นนะเตอยู่เตอคิวโค้ดบาร์โค้ดเนี่ยนะแม่ในเขาห้องว่าบาร์โค้ดว่าเป็นขีดเส้นเส้นในห้องว่าบาร์โค้ดถ้าเป็นสี่เหลี่ยมให้เป็นล็อกช้ำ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 นั่นห้องว่า คิวอาร์ โค้ดแต่บาร์โค้ดเนี่ยนะของเขาจะเป็น ที คิว ซี อันนี้เขาต้องกับกวักมันที่มันไกลค่ะที่ล็อกมันไกลตมหกนั่นค่ะนะเขาก็ขึ้นนะครับของค่า ที คิว ก็ตัวใหญ่ก็เต็มตัวใหญ่จ้ำพอตัวเล็กก็เต็มตัวเล็กจ้ำให้มันเตมันเตเข้มเรียบดีหนึ่งเก้านี่นะที่เป็น รายการตาเดรายงานตัวเนอะคักดอนคักดอนที่สี่ข้าวเดมาซับเรื่องนี้ในคลิปสองฮะนะเอาค่ะคลิปหนึ่งแต่ข้าวได้จบไว้ที่ไหนก่อนอ่ากำในตาได้รายงานตัวในเฮาต้องโหลมีหนึ่งสมุด Passport สองเวอร์ตมหกสามเวอร์รายงานตัวเฮานะฮะนะวันรายงานตัวมันติดอะไรทางในคันกันนั่นนะต้องอันคลิปที่สองนะก็ข้าวได้มาซับเรื่องนี้เนอะเออสามลองได้แล้วก็ติดเลยมีเวอร์โทรเฮาเวอร์โทรหน้าจางเฮาอ่าที่อยู่เฮาปัจจุบันเส้นนะที่อยู่หน้าจางอันนั้นมันเดมันเด็กกวักไว้ในมันเด็ดเตรียมไว้ในสมุด Passport เฮาไหนป้อมนั้นก็ตีเตรียมไว้ในดีว่าเหตุการณ์ป้อมนั้นก็ติดเตรียมไว้ดีว่ารายงานตัวหั่นนะตอนตาคลิปหนึ่งได้เฮาค่ะเดจบไว้ที่ไหนแฮเฮาก็ขึ้นมาซับเรื่องต่อในคลิปสองหั่นเนาะมาส่งค่ะ